สวัสดีค่ะ กระปี๋ ชาแนล เด้อค่ะ ทุ่งแสงตะวันค่ะ ค่ะ มื้อนี้ป้าก็จะพาท่านผู้ชมและ เอฟ ซี มาเมืองทุ่งแสงตะวันของเฮาเนาะค่ะ พูนลิบๆสิมีอ่า นกเอี้ยง นกเอี้ยง แล้วก็นกพิราบขาวอยู่เนาะค่ะ นกเอี้ยงกับนกพิราบขาวอยู่วังกี้นั่น ป้าก็ถ่ายเอาบ่ทัน เพิ่นบินค่ะ เพิ่นบินขึ้นวืบวืบเป็นฝูงขึ้น อืมซึ่งป้าก็ถ่ายเอาบ่ทันเนาะ ป้าอยากถ่ายตอนที่เขาบินให้ เอฟ ซี ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะคะ เขาสวยงามมาก แล้วตอนนี้ป้าก็อยากจะถ่ายว่าทุ่งแสงตะวันของเฮานี่เพิ่นปลูกข้าวเนาะค่ะ ต้นข้าวเขียวขจีขนาดใดค่ะ นั่นล่ะค่ะ ป้าอยากให้ เอฟ ซี ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งค่ะ ว่านี่ว่าทุ่งนาต้นข้าวกำลังงอกงามขึ้นขนาดใดค่ะ เขียวไปหมดเนาะค่ะ ซึ่งบางหย่อมก็สิบ่ขึ้นค่ะ บางหย่อมก็สิบ่ขึ้น ก็มีเป็นบางหย่อม ซึ่งบ่ขึ้นนำหมู่นำพวกเขาก็มีบาง แต่ส่วนมากค่ะจะขึ้นเนาะค่ะ นี่ป้าอยากให้ เอฟ ซี มา แล้วนั่นก็สิเป็นบ้านเนาะค่ะ บ้านเจ้าของทุ่งนาเพิ่นค่ะ คือจั่งอยู่ในซานฟรานซิสโกจั่งซั้นล่ะค่ะ สวยงามมากค่ะ สวยงามมาก ป้าเห็นแล้วป้าก็ยังมัก ยังยังชอบเลยค่ะ อืม เป็นไดค่ะ นี่ ต้นข้าวสวยงามบ่ค่ะ เห็นแล้วเป็นจั่งใดค่ะ มีชีวิตชีวา สดใสขึ้นบ่ค่ะ ชีวิตที่เงียบเหงาอยู่ สิได้พ้อกับบรรยากาศเขียวเขียวจั่งซี้อยู่บ่ค่ะ นี่ พวกนกเอี้ยงก็ได้พากันบินมาค่ะ มาลงตรงทุ่ง ทุ่งข้าว ทุ่งข้าวที่แบบบ่ขึ้นเนาะ อืม เขาเอิ้นเป็นทุ่ง สิมีอยู่ทุ่งหนึ่งบ่ขึ้นบ่นั่นค่ะ เพิ่นก็สิมาค่ะ นี่ล่ะ ป้าก็อยากให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมได้เบิ่งถึงบรรยากาศบ้านบ้านของเราเบิ่งว่าตอนนี้ครึ้มเดะค่ะ เป็นครึ้มครึ้มบ่มีแดด เป็นแดด แดดบ่มี เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝน จั่งใดบอกบ่ถูก อืม ค่ะ บอกบ่ถูกเนาะ ค่ะ อืม ค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะ ป้าก็อยากให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งถึงความงามของธรรมชาตินะคะ ว่าธรรมชาติทุ่งแสงตะวันข้างบ้านที่ป้าอยู่เป็นจั่งใดค่ะ ค่ะ คลิปนี้ส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ